อะไรก็ตามแต่ค่ะ กำลังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะ ทุกคนคะบอกเจ้าหน้าที่ทุกๆคนค่ะไม่ว่าเจ้านาย ของคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ไม่ว่าเจ้านายของคุณจะเป็นนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหนก็ตามแต่ผู้บัญชาการทหารบกแห่งประเทศไหนก็ตามแต่นะคะอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่านายกรัฐมนตรีของคุณนะคะจะเป็นอนุทินชาญวีหรือว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะคะแห่งบ้านจันทร์ส่องผีอย่างไรก็ตามแต่ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะคะมันอยู่ช่วงระหว่างของการเดดล็อกทางด้านนะคะคำสั่ง ทางการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอคำสั่งทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ตามรัฐธรรมนูญค่ะ รัฐธรรมนูญคือเจ้านายสูงสุดของข้าราชการทั้งปวงและประชาชนทั้งหมดค่ะรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศซึ่งทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ค่ะ นั่นก็คือว่าทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายปกครองและประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้เลยค่ะเพื่อที่จะนะคะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ยังไงรัฐธรรมนูญเขียนไว้บอกว่าเจ้าหน้าที่นะคะ มีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นการที่เรานะคะ ป้องกันการรุกรานในพื้นที่ไม่ว่าจะใช้ทหารหรือใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ตามแต่ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่นะคะของท่านตามกฎหมายค่ะเพราะฉะนั้น จัดการแม่ม <laughs> จัดการแม่มเลยค่ะจัดการแม่มเลยค่ะ จัดการแม่มเลยค่ะ นี่คือแผ่นดินไทย จัดการไปเลยค่ะจัดการไปได้ตามกฎหมายเลยค่ะ เพราะอะไรคะเพราะเขาลุกลานเราและขณะเดียวกัน มวลชนก็ลุกล้ำประเทศไทยจริงๆแล้วต้องจับใส่รถไปให้หมดเลยแล้วก็เอาไปขัง จับแบบเดียวกับที่เขมรเคยจับคุณวีระสมความคิดไง จับเลยเอารถควบคุมฝูงชนไปแล้วเอารถคุมขังไปขังเหมือนกันกับตอนที่มีการจับกลุ่มคนที่ คน จับแบบเดียวกันกับที่เราเคยจับคนไทย ใส่ รถควบ กรงขัง เรามีและเราก็ได้ทำตามกฎบัตรทุกอย่างแล้วและจำไว้นะคะ ถ้าดิฉันน่ะ นะเป็นรัฐมนตรีทางด้านความมั่นคงกูจะสั่งลูกน้องแบบนี้เลยว่า เราได้ยึดมั่นตามกฎ กฎบัตรแห่งสหประชาชาติแล้วดังนั้นเมื่อใครก็ตามลุกล้ำแผ่นดินไทยมึงก้าวขามาขาหนึ่งก็จับขานั้นเข้ากรงไปก้าวตัวมาตัวหนึ่งก็จับอีตัวนั้นน่ะใส่กรงไปแล้วก็เอาพอเต็มกรงปุ๊บขับรถออกแล้วก็เอาไปขังไว้แล้วจากนั้นปุ๊บผ่านไปสี่เดือนสามปีหรือสามปีสี่เดือนเหมือนกับที่ประเทศเขมรเคยขังวีระสมความคิดของเราอ่ะจำได้ไหมเออ เออนั่นแหละ จับแม่มันไปขังไว้ก่อนเลยแล้วก็ให้มันเนี่ยนะใช้ทนายความใช้อะไรวิ่งเต้นขังไปสักสามปีสี่เดือนเออนั่นแหละต้องทำแบบนี้ค่ะถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่เข็ดไม่หลาบแล้วมวลชนของมันก็จะถูกใช้มาแบบนี้อยู่เรื่อยไปเข้าใจไหมคะทุกคน ต้องทำแบบนี้เลยถ้าไม่ทำแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติภารกิจการควบคุมฝูงชนตรงนั้นน่ะ จนสำเร็จลุล่วงหรอก และถ้าเกิดคุณจะรอให้รัฐมนตรีรักษาการ รัฐมนตรีกลาโหมรักษาการเนี่ยมาสั่งการคุณเขาก็ไม่สั่ง เพราะว่าถ้าเกิดเขาสั่ง นะคะ ก็จะกลายเป็นว่ามีอำนาจสั่งหรือเปล่าเขาก็เลยไม่สั่ง นะคะแต่ขณะเดียวกันจะให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่นะคะ สะดุดตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการที่อนุทินชาญวีมอบให้ ตอนนี้กำลังทำท่าจะไม่ได้เป็นแล้วนะคะเขาก็คงจะไม่สั่งเพราะถ้าเกิดสั่งก็แปลว่าเขารักษาการเขาก็จะไม่มีอำนาจอีกเพราะฉะนั้นมันก็เกิดเป็นช่องว่างเดดล็อกและขณะเดียวกันอนุทินชาญวียังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะเขาก็ไม่มีอำนาจในการที่จะไปสั่งเพราะถ้าเกิดสั่งเดี๋ยวผิดกฎหมายอีกสรุปตอนนี้ไม่มีใครรับผิดชอบเมื่อไม่มีใครรับผิดชอบดังนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและก็เจ้าหน้าที่พี่ๆน้องๆทหารที่อยู่ที่นั่นรับผิดชอบตัวเองค่ะและรับผิดชอบประเทศชาติค่ะตะเข็บตรงจุดนั้นเป็นอำนาจและหน้าที่ของคุณแล้วค่ะสั่งตนเองทำตามกฎหมายค่ะนั่นแหละค่ะอะไรที่เห็นว่ามันใช่มันถูกต้องแม่ทัพนายกองตรงจุดนั้น จัดกันไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะเดี๋ยวประชาชนจะเป็น ผนังแดงกำแพงเหล็กให้พวกคุณพิงเองเชื่อฉันสิ เออ ทำตามอย่างที่ดร.มัลลิกาว่าอืมกูบริหารประเทศมาสามรัฐบาลแล้วนะ ฉันรู้สิไอ้ที่ฉันพูดเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วตามกฎบัตรสหประชาชาติแล้วก็ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็ตามระเบียบของการควบคุมฝูงชนลำดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออถูกต้องทุกอย่างลุยแม่ง มึงไม่ต้องรอใครหรอก เออ จริงๆตำรวจน้อยทั้งหลาย ลุยไปเลย นี่ถ้าเกิดกูไม่ติดภารกิจว่าจะต้องพาผัวมาตรวจสายตานะ เดี๋ยวกูจะไป เดี๋ยวกูจะไป ลงพื้นที่แม่ม <laughs> ลงพื้นที่แม่มบ้านหนองย่า บ้านหนองย่าใช่ไหม อยู่ตรงไหนวะ โฆษกบอกว่า น่ากลัว โฆษกบอกว่ากลัวต่างชาติว่า โฆษกไหนอะโฆษกไหนเป็นคนพูด โฆษกไหนเป็นคนพูด โฆษกอะไรเป็นคนพูดแบบนี้โฆษกพูดตั้งแต่วันไหน ฮะโฆษกไหนเป็นคนพูด ก็คุณก็ไปบอกโฆษกนั้นว่า มึงกลัวมึงก็นั่งอยู่บ้าน แล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำเมียมึงไปมึงไม่ต้องออกมา เออ ต่างชาติบ้านพ่อบ้านแม่มึงสิ ยู เอ็น ก็ไม่ใช่พ่ออเมริกาก็ไม่ใช่แม่มึง และขณะเดียวกันถ้าเกิดมึงเสียดินแผ่นดินไปกูถามหน่อยมึงเสียแผ่นดินไปมึงเสียบ้านหนองจานไปมึงเสียบ้านหนองย่าไปมึงเสียตรงนั้นมึงเสียตรงนี้มึงเสียแต่ละที่มึงเสียเสร็จแล้วต่างชาติบ้านพ่อบ้านแม่สหรัฐอเมริกาบ้านพ่อบ้านแม่มึงอ่ะมันมาช่วยมึงไหมมันก็ไม่ช่วย ถูกไหม มันก็ไม่ได้ช่วย มันก็ไม่ได้ช่วย เออ ใครนะโฆษกต๊อดบอกว่ากลัวต่างชาติว่าเอาโฆษกต๊อดไปเก็บเอาเพลเอาเพลดีเอาโฆษกต๊อดไปเก็บซะเอาตีนก่ายหน้าผากไว้ไม่ต้องห้อยออกมา เอาเพลดีเอาโฆษกต๊อดไปเก็บไว้ก่อน แล้วก็เอาตีนหนีบหน้าผากไว้ไม่ต้องปล่อยออกมาช่วงนี้เนี่ยให้เงียบๆไปก่อนเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการเองพวกทหารรอๆเนี่ยมึงรอเป็นพระพระเอกาทศรสอย่างเดียวมึงไม่ต้องออกมา บอกพี่แก้วกูด้วย บอกว่าเอาต๊อดไปเก็บแล้วมึงไม่ต้องปล่อยออกมามึงเอาตีนหนีบไว้เอาขาหนีบคอไว้ <laughs> บอกบอกยายพี่แก้วด้วย <laughs> แหม ออกมาแล้วไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเออ จริงๆมึงไปบอกพี่แก้วเลย เออมึงดูดคลิปดร.มัลลิกาส่งไปเลยให้โฆษกแม่ง <laughs> นี่ แหม ไม่รู้สี่รู้แปดเนี่ยไม่ดูดูหน้าสิวหน้าขวานสิเออเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยหนึ่งกฎบัตรสหประชาชาติเราทำตามระเบียบทุกอย่างสองเราทำเรื่องประท้วงแล้วประท้วงเป็นฉบับที่สามร้อย สี่สิบสองแล้วที่บ้านหนองหญ้าขณะเดียวกันเนี่ยระดับประเทศเราเนี่ยประท้วงไปตั้งพันฉบับแล้วมั้งมึงเขียนแต่จดหมายจนมือหงิกแล้ว มันก็ไม่ฟังหาอะไรสักอย่างหนึ่งจนกระทั่งมึงเสียปราสาทตาควายไป แล้วมึงกำลังเสียบ้านหนองจานไปตกลงมึงจะเอากลับมาได้เมื่อไหร่ แหม ไปไป ถ้ามึงป๊อตไม่สู้คนน่ะไปเลย ถ้ามึงถ้าคุณพี่ต๊อดป๊อตแล้วก็ไม่สู้คน มึงก็นั่งเป็นโฆษกแล้วก็ลาป่วยอยู่ที่บ้านแล้วให้พี่แก้วเนี่ยเอาตีนหนีบเอาไว้ <laughs> เอาขาหนีบคอไว้แล้วก็ไม่ต้องปล่อยออกมาปล่อยออกมาแล้วทำให้ เสียพละกำลังเสียความทรงตัวของกองทัพ เออ มัวแต่สุภาพเป็นพระเอกามัวแต่สุภาพอยู่นั่นน่ะเออ มัวแต่อะไรของมันอยู่นั่นน่ะ เออ นี่มันชีวิตจริงไม่ใช่ในหนังด้วย มันชีวิตจริงไม่ใช่หนังนเรศวร แล้วหนังนเรศวรเป็นไงล่ะ หนังนเรศวรเป็นไง เจ๊งใช่ไหม <laughs> หนังหนังนเรศวรเจ๊งใช่ไหมลงทุนไปตั้งเยอะ กูก็ต้องช่วยกูก็ช่วยตั้งเยอะ ช่วยออกแรงตั้งเยอะลงทุนไปตั้งเยอะเจ๊งใช่ไหมหนังอ่ะ <laughs> โอ้ยปวดหัวจริงๆ <laughs> ไม่ต้องไปพูดตอนนี้เนี่ยปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปก่อนหยุดพูดสี่พูดแปดได้แล้วพูดอยู่นั่นแหละ เธอ ฉันอยู่ในสถานที่ ฉันอยู่ในสถานที่ ซึ่งฉันน่ะไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้ แล้วก็ใส่วอลเปเปอร์ ใส่วอลเปเปอร์เรียบร้อย ดังนั้นเนี่ย ฉันจะพูดเสียงดังไม่ได้ แต่ฉันน่ะก็จะแอบนินทาไปเรื่อยๆ ฉันไปนั่งตรงนู้นนะ ไม่มีคนวันนี้ วันนี้เรามา วันนี้เรามาตรวจสายตา พา พาสามีมาตรวจสายตา เพราะว่า เขาเรียกว่ามา follow ไม่มีอะไรมาก อุ้ยวันนี้ยังไม่รู้จะได้ไลฟ์ทอล์กโชว์กี่โมงเลย เพราะว่าเมื่อคืนตอนประมาณตีสี่ตีห้าพาน้องก๊อบแก๊บหายใจฝืด หลอดลมแกมีปัญหาอักเสบนิดหน่อย หายใจฝืด โคกคักโคกคัก ก็เลยต้องพาน้องก๊อบแก๊บไปโรงพยาบาล เออ ต้องพาน้องก๊อบแก๊บไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เออ ขับรถออกจากบ้านกันไป จากนั้นกลับมาอะไรก็ไม่รู้ คุณนัทโดนแมวข่วนอีก แผลนิดนึง ปรากฏต้องไปฉีดวัคซีนอีก ก็ไปกันอีก จากนั้นปุ๊บมาตอนเย็น คุณก็ต้องมาตรงนี้อีก โอ้โห วันนี้เป็นวันแบบ จังหวะ จังหวะโบ๊ะบ๊ะมากวันเนี้ย สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ อ่ะ ระหว่างที่ฉันรีวิวไปพูดไป เธอสามารถสั่งซื้อสินค้าฉันได้ที่แอดมหาสุขช็อป